ติดสี่สี่เทื่อนี่นะ จังถ่ายคลิปสี่เทื่อเลย
มันเป็นนำหยังติดมันติดยากหน่อยยามเช้าเนาะ
มันก็ติดยากแต่ว่ายามเช้านี่วะ
เบิดแรง
เร่งจนนี่ ครึ่งหนึ่งเลย ตายเลยเนี่ยเลย ติดยากดีตั้งแต่เอามาทับอีผู้คอยแบบมันคือติดยากแต่คอยแบบสงสัยนะ ถามผู้เนาะว่าเป็นหยังมันคือติดยากเลยเนาะ ยามเช้า มันบ่เกี่ยวว่ารถ รถสิบสิบสองแห้งหรือว่า รถตัวนี้ สิบแปดแห้งขอยยังติดได้เนาะนี่ แต่ติดบาทเดียวยังตึบเลยตัวนี้เนาะ
อือ
ติดบาทเดียวก็ยังตึบเลยตัวนี้ แล้วตัวนี้คือกัน นี่ติดให้เบิ่งรถตัวนี้ ตัวนี้จอดไปเพิ่งอย่าเฮ็ดละ ตัวนั้นก็ติดได้ตัวนี้ แบบ ง่ายๆ
อย่าไปลูกอย่าไปไกลๆ ห้าเทื่อหกเทื่อนะ
ตัวนี้ติดยากดีพี่น้องเอ้ยหาหกเทื่อขอติดมา เพื่อสิบ่ติดสัก
บ่ติด นะ เบิ่งแต่เสียง
เรื่องจำ
บ่ติดแน่ ตายเลยเด้อ
เดี๋ยวเรา
เออ
โอ้ย
คือแต่ <laughs> ยังทันออกงานอยู่
มันก็เลยกินยังสัมตายก่อนนะ
เทื่อที่แปด พ่อเฮ้ย เจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเจ้าเมื่อยติดรถไถน่ะ ป้าคันติด
ตายตายแน่
ยากแนวนี้เด้อไอ้แนวนี้เด้อนะ
บ่ไหวดอก เชื่อว่าเนี่ยช่วงบางที่ผ่านมาฮะ พอดียามเช้าฮะ ติดยากเนี่ยพี่น้อง ยังสิได้สองสามเทื่อจังได สามเทื่อสี่เทื่อ มารอบนี้บ่ได้สัก ติดบ่ได้สัก
ก็อยากถ่ายคลิปให้เบิ่ง
นี่เด้อ ขอสิว่าว่าจักมันหนักหรือว่ามันอะไร นี่ขอสิแกล้งจักตัวนี้ให้เบิ่งพี่น้อง ได้สิบแปดแห้งคนนี้ ตัวนี้บ่ บ่ได้ติดจอดไว้แต่เฮิงคือกันเนาะบ่ได้ติด เอาละ สิแกล้งให้เบิ่งเด้อจักสิบแปดแห้ง
ใส่แกงอันนี้คือกันเนาะ
โอ้โหแห้งหนักเลยตัวนี้ ให้มันหูว่า จักตัวมันติดใหญ่ดีพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งจักตัวนี้สิบแปดห้าสิบแปดแห้ง
ก็ยังบาทเดียว
ยังบาทเดียวพี่น้อง เดี๋ยวไปจะหึงเพื่อนยังบาทเดียว
บ่ค่อยได้ติดตัวนี้แฮงเอาไปเมื่อหน้าเด้อ
อันนี้แค่สิบสองแห้งหนึ่งจะติดใหญ่
อีกเบิ่ง
มันติดหยาจะมาทำบิดถูกนะคอยสังเกตแบบมันต่างแบบมันติดหยาเห็นว่าแบบมันนะ แต่คอยบ่บ่ได้เป่าเนาะ บ่ติดสอบบ่ โย่ อันนี้คือบริเหตุอิหยังนะดิพี่น้อง
สิได้เฮ็ดอิหยังเฮ้ยสิเอารถมื้อหน้าเอาว่าติดบ่ได้
เดี๋ยวมื้อหน้าจะไปแก่นะแก่ใหม่ที่มันของหัว เดี๋ยวมื้อหน้า ถ้าบางครั้งจะมาติดแบบ แม่เสาคือว่ามันติดยากสองสามเทื่อคือสี ไหลเนาะ
ก็พอไปเนาะ
ก็พอไปนะ ไอ้ติดแต่หึงนะ ไทยเถื่อ
เป็นสิบแล้วมั้ง
โอ้จนมือก็สั่น
อืมหนักเลย
แต่สิบแปดแห่งแกงข้าวเดียวตึก
มัน
แล้วกัน
ค่ะ
แม่งจะได้พอเลย
บ่เกี่ยวน้ำแห้ง
เบิ่งหน้าเบิ่ง
ต่างติดยาก ออกมานะหนูคนหูไปมาบ่นพอเด้อ ตายเด้เนี่ย ขนาดวัดสุดแห้งจ้ะล่ะฮะ
แล้วมันต่อกันอีก ตอนพักผ่อนไปหน่อยหนึง นี่ครึ่งหนึ่งแต่มันติดแล้ว ครึ่งหนึ่งเลย แย่งน้ำสองสามรอบเลยหมก บ่ติด ตายตาย ตายแล้วตายแล้ว บักโดน ตายแล้วบาดดิ
เจอบ่
ติดอะไรแล้วบาดดิ
เนาะ สมมุติว่าเอาไปแก่เขาเนาะ ฝุ่นเขาเมื่อยๆมาติดโดดสิไป หาแห้งสิติดโดดนี่ก็วดหนึ่งละ
เอาอะไรเลี้ยงเลี้ยงเดี๋ยวคนกินอีกวันหนึ่ง
ยับไปลูกยับไป
เข้าหน้าเว้ย
เราสุดท้ายว่า
ฮะ
จอย
แค่นี้
เนาะ
เอาบ่าวเอมาติดมึง หยุดเล็งกันตี โอ้ย เอาขึ้นอีก ขึ้นอีกเออเด็กแม่มันจำโหลด อีก เออ น้องเบิ่งเขาสีดมันเนาะพี่น้องหันน้องมาเบิ่งเอาแก้มึงเอง มันสีดอยู่ บ่ตี ทำแกงก่อน ตอนนี้สตาร์ทติดเนาะพี่น้อง ข้อยแชตไปถามช่างเพิ่นว่าต้องเปลี่ยนอันนั้นอิหยังปั๊มมันใหม่เนาะพี่น้อง ต้องซื้อปั๊มมันมาใส่ใหม่พี่น้องเอ้ยสิได้เสียเงินซื้อปั๊มมาใส่ใหม่อีกเนาะพี่น้อง ติดโคตรยากเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เนาะแต่ละมื้อหั้นติดยากตัดภาพมามื้อใหม่เนาะพี่น้องสิมาติดให้พี่น้องเบิ่งอีกบัดนี้ยามเช้าติดยากพี่น้องเอ้ยติดบ่ได้โลดเนาะแต่ขอแชทตามช่างเพิ่นเพิ่นว่าให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนปั๊มเนาะพี่น้องให้เปลี่ยนปั๊มนี่ข้อยติดให้เบิ่งติดจั่งใดก็บ่ได้ยามเช้าโอ้ยเจอปัญหาแล้วพี่น้องเอ้ยเจอปัญหาแล้ว
บักแพงๆหนึ่งนะ
สิได้เปลี่ยนปั๊มใหม่คือเพิ่นว่าแล้วพี่น้องน้ำมันเครื่องมันคือออกนั่นนี่วะออกในท่อท่อหายใจมันเอ๊ะเรื่องมันออกปกติป่ะนี่พี่น้องไปถูกแน่นอนนี่มันออกในท่อตัวนี้ออกแข็งเลยพี่ผงจนผงมาพี่
ปลา
ติดยากหลายเนาะพี่น้องบัดแต่ยามเช้าจอดไว้เฮิงแฮ่งคักแบบซุมว่าสองสามมื้อมาแกล้งอะแฮ่งเป็นเท่าใดเทื่อเป็นสิบเป็นซาวเทื่อจั่งติดเนาะพี่น้องแนวนี้มันสิไหวบ่เนาะพี่น้อง เรื่องติดน่ะมันติดเนาะพี่น้องแต่ว่ามันยากเนาะก็คือเห็นในคลิปหั้นน่ะติดอย่างที่ได้ก็สิบนาทีหรือสิบห้านาทีหรือกว่านั้นเนาะจั่งได้ นี่แหละ ช่างมันบอกให้เปลี่ยนปั๊มตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนปั๊มตัวนี้ บ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะพี่น้อง อยู่บ้านข้อย ค่าช่างอีกแล้ว คือจักรซุมนี้มันบ่ได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือจักรสิบแปดแฮงข้อยบ่ได้ยาก ติดตึ้มคราวเดียว แกงเอาก็ง่าย สิจอดถึงเป็นเดือนมาติดก็ยังตึ้มคือเก่าเนาะ <coughs> ตัวนี้คือกันเนาะ จอดเป็นเดือนก็ติดก็ยังตึ้มคือเก่าพี่น้อง นี่ตัวนี้ท่อบ่อนนี่เนาะที่น้ำมันมันออก ตัวนั้นนะ น้ำมันเครื่องมันออกเนาะ นี่เด้ท่อบ่อนนี่นี่เขาใช้เบิ่ง <coughs> เขาเอิ้นท่ออิหยัง ท่ออากาศอ๋อคือท่ออิหยัง แต่มันเป็นท่อสั้นในในพะ มันออกในนี่แหละในท่อมัน นี่พี่น้อง มันเป็นหยังบ่พี่น้องบ่เป็นหยังติเนาะ เป็นนำการติดยากนี่บ่ นี่เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย น้ำมันเครื่องมันออกในท่อไปผงมาใส่นี่หมดไป เจอปัญหาแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ติดยากหลาย ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ